ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาตอบ คำถามเกี่ยวกับ การชำองุ่น ที่เราเสียบยอดแล้วก็ชำไว้ มีหลายท่านนะครับที่ทักถามมา แต่ผมยังไม่เคยได้ตอบ วันนี้ก็เลยมาตอบว่า คำถามที่ท่านเคยถามไว้ว่า ชำในถุง ใส่อะไรมั่ง แล้วทำไม ยอดมันถึงยืดยาว แบบนี้ ตามภาพนี้นะครับ ก็ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าถ้าดึงมาตรงๆก็ประมาณ เก้าสิบ เซน ได้ ถามเรื่องดิน ดินผสมอะไรมั่ง โดยหลักๆแล้วปกติดินผมไม่ได้ผสม อะไรเป็นพิเศษ ก็อย่างที่เคยบอกมาก็คือดินขุยไผ่ที่ผมใช้ประจำไม่ได้ผสมอะไรเป็นพิเศษขี้วงขี้วัวก็ไม่มี ต้นนี้ เริ่มเสียบยอดเมื่อวันที่ เห็นชัดแล้วป่ะวันที่สี่เดือนหนึ่ง สำหรับสายพันธุ์นี้นะฮะ เดือนพอดี หนึ่งเดือนพอดีตั้งแต่เสียบนับตั้งแต่เสียบมาหนึ่งเดือนพอดีก็ประมาณเก้าสิบเซน เคล็ดลับไม่มีอะไรมากแค่ใช้เราใช้น้ำหมักขี้วัว หรือที่ผมเรียกว่าน้ำหมักสารพัดนึก หมักสารพัดนึกคือคือนึกอะไรได้ก็ใส่ไปนี่แหละ วัวเนี่ย ที่เราผมใช้ไม่ไม่หมดก็เลย มีเศษผัก เศษผลไม้เศษอะไรก็ใส่หมักเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นสารพัดนึกนึกจะใส่อะไรก็ใส่ประมาณนี้ สลับกับ ใช้สลับกับ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด การอัตราใช้ในการใช้ก็คือ ครึ่งช้อนชา ไม่ถึงครึ่งดีนะเอาเอาเอาจริงๆเลยก็คือปลายช้อนชา ห้าวันครั้ง ใช้สลับกับน้ำหมักขี้วัว ก็แค่นี้ฮะไม่ไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษมากมาย ยอดอวบๆยาวๆแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับก็ให้คำตอบมาแล้วครับคือหนึ่ง ดินตูบ ไม่ได้ผสมอะไร สองจะทำให้ ยอดเดินยอดยืดก็เป็นน้ำหมักขี้วัว กับ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดใช้สลับ ห้าวันครั้ง โอเคครับตามนี้นะครับสวัสดีครับ